ซ้ำร้ายตรวจพบว่าติดโรคเอดส์ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดคืบหน้าเรื่องนี้
นวัตกรรมเคมีภัณฑ์ สร้างรอยยิ้ม และอนาคตที่ดีกว่าเดิม เคมีภัณฑ์เพื่อทุกความเป็นไปได้ เอส ซี จี Chemicals
เราไม่จำกัดการใช้ชีวิตให้เป็นตามกรอบคิดของใคร เราก้าวออกจากกรอบเพื่อไปให้ไกลกว่า
วิตามินซีสูง
เอาอะไรดีพี่
เอาข้าวโต เอาข้าวโพดโต เอาปาล์มโต เอาอ้อยโต
ได้ยินปะ
โต โต
โตไวสั่งได้ ปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังล้าน
ยังไม่ตึงเลย
ฉีกตัวเองจากความวุ่นวายด้วยมอคโคนาทริโออเมริกาโน่ใหม่ แคลอรี่ต่ำ สดชื่น เต็มรสกาแฟ ดื่มด่ำ moment ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น
ออโรบี
อีกสามวันยังไงพอไหมเจ๊
สบาย สีฟันช่วยด้วย ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน สาม วัน ใหม่ Oral-B Fast White พิสูจน์แล้วว่าอ่อนโยนต่อผิวฟัน
รอผิวใสจนรู้สึก down
ทำไมไม่ bright up ทันทีล่ะ ใหม่เคลที่ดอกครีมซองสองหัวสุดคุ้ม Day Cream ช่วยบำรุงผิว bright up ทันที Sleeping Mask ช่วยผิวดูสว่างใส
ผิวดูใส Bright Up คูณสองที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ราคาอันนี้จะเท่าไรบอกไปไม่ลวงหลอกกัน ราคาตั้งไว้ไม่บอกผ่านสินค้ารับรองของดี เชิญเลยเชิญมาเพื่อจับจ่ายสบายกระเป๋ากันอย่างนี้อุดหนุนได้เลยนะน้องพี่ตลาดนี้ขายดีไม่มีเหงา
ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเถอะค่ะ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold มี ดี เอช เอ สูงกว่า และซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะ ปล่อยให้เขาเผชิญความท้าทาย ที่มั่นใจ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เราและประเทศไทยต้องก้าวต่อไป ปรับตัวสู่วิถีใหม่ ดื่มดื่มก็ไม่ต้องโชว์ สิ่งของเราก็ไม่ใช่ป่าปน คือเริ่มที่เราห่างไกลแต่ไม่ห่างใจ รวมเปิดประเทศไทย เราจะก้าวไปด้วยกัน
ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold Star มี L-ทริปโตเฟน นวัตกรรมช่วยขจัดพลัคใหม่ แปรงสีฟันซิสเทมมาสลิมเทค
มาติดตามบรรจงชงข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ